สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่หมอไมเทิลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาในหัวข้อสุขภาพของชาว สิบสอง ราศีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะราศีเมษนะคะ ก็จะมี สอง จุดที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ ในเรื่องของสุขภาพค่ะ ในส่วนแรกเนี่ยก็จะมีอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวเนาะ แต่ว่าจะปวดในช่วงหลังตรงหลังนะคะ จะเป็นพิเศษหน่อย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของระบบของกระเพาะอาหาร ช่วงเนี้ยก็จะมีความรู้สึกเหมือนอึดอัดในช่วงท้องอะค่ะ เหมือนลำไส้เราก็ย่อยยากเนาะ แล้วก็ช่วงเนี้ยก็ควรลดทานเค็มค่ะ ระวังบวมน้ำนะคะราศีพฤษภนะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับช่วงท้องนะคะ อาจจะเป็นท้องอืดท้องเฟ้อเนาะ อาการที่แบบอาหารไม่ค่อยย่อยก็จะรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะคะ รวมไปถึงอาการที่ปวดท้องหลังจากที่อิ่ม แล้วก็ยังมีอาการเล็กๆน้อยๆก็คือปวดเนื้อปวดตัวค่ะราศีเมถุนนะคะ ต้องระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ ระวังจะเป็นโรคกระเพาะได้นะคะ ต้องทานอาหารให้ตรงเวลาค่ะ นอกจากนี้นะคะ ระวังนิดนึงเวลาที่แบบลงเล่นน้ำหรืออะไรเงี้ย จะมีเกณฑ์ที่ขาจะเป็นตะคริวค่ะ หรือว่าปวดเกร็งกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ชาวราศีเมถุนเนี่ยอาจจะเยอะนิดนึงเนาะ จะมีอาการปวดหัวค่ะ เพราะว่าใช้ความคิดมากจนเกินไป อันนี้แก้ได้ด้วยช็อกโกแลตร้อนๆนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นได้บ้างค่ะ สุดท้ายเนี้ยก็จะมีในเรื่องของร้อนในที่แบบเราใช้ความคิดเยอะนอนไม่หลับก็ระวังเป็นร้อนในกันด้วยนะคะราศีกรกฎค่ะ จะมีในเรื่องของปวดเมื่อยขาไหล่เข่านะคะ แล้วก็ควรดูแลในเรื่องเกี่ยวกับความดันเลือดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคนที่มีอายุสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ระวังในความซุ่มซ่ามของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำให้เจ็บตัวเนาะ เดินสะดุดเพราะว่าไม่ดูทางเนาะ แล้วก็ในช่วงนี้ก็ระวังบวมน้ำนะคะ เนื่องจากทานเค็มมากจนเกินไป ลดได้ก็ควรลดนิดนึงนะคะ แล้วก็ยังมีความเสี่ยงที่จะเป็นแบบกรดไหลย้อนเนาะ แล้วก็มีอาการเล็กน้อยคือท้องอืดค่ะเรามาต่อกันที่ราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์เนี่ยจะมีความเครียดสะสมค่ะ จะมีอาการนอนไม่ค่อยหลับนะคะ แล้วก็ในช่วงเนี้ยอาจจะมีอาการที่แบบปวดเมื่อยเนื้อตัวสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องหมั่นดูแลผิวพรรณของตัวเองนิดนึงนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ว่าผิวพรรณเราก็จะแห้งนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ทาครีมที่มีมอยเจอไรเซอร์เยอะๆนะคะ ราศีกันนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ในช่วงเนี้ยก็จะมีเกณฑ์ว่าจะมีอาการปวดประจำเดือนเนาะที่มันมากผิดกว่าปกติ ช่วงนี้ก็จะปวดท้องหนักนิดนึงนะคะ แล้วก็สำหรับทั่วไปเนี่ยระวังจะมีปัญหาสายตาเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากสั้นอยู่แล้วเนี่ยอาจจะสั้นเพิ่มขึ้น เอียงเพิ่มขึ้น หรือว่ายาวเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อเนาะถ้าแบบมันร้ายแรงนิดนึงอ่ะมันมีเกณฑ์ที่จะเสี่ยงกระดูกหัก หรือว่าข้อต่อสำคัญสำคัญในร่างกายหักได้นะคะ ที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ ระวังจะแบบเหมือนลื่นล้มหรือว่าตกลงมาจากที่สูงนะคะ อันนี้ก็ทำอะไรก็มีสติระวังกันมากๆค่ะ ราศีตุลค่ะ ในส่วนของชาวราศีตุลนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะปวดเมื่อยคอบ่าไหล่นะคะ รวมไปถึงกล้ามเนื้ออักเสบได้นะคะ ในส่วนของช่องท้องก็ระวังจะเกิดกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อค่ะ แล้วที่สำคัญก็ระวังเป็นร้อนในด้วยนะคะ อย่านอนดึกกันมากค่ะ ราศีพิจิกนะคะสำหรับสาวๆเนาะในช่วงนี้บอกได้เลยว่าจะมีอาการที่แบบฮอร์โมนอะผิดปกติสักนิดนึง อาการเริ่มต้นอาจจะเป็นอาการที่ปวดท้องประจำเดือนมากกว่าผิดปกตินะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันมากจนเกินไปเนี่ยแนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์นะคะ ไม่ควรรอให้มันหายเองเนาะระวังนิดนึงว่าจะมีปัญหากับระบบกระเพาะอาหาร ทานอะไรก็คือควรระวังให้ดีค่ะ รวมไปถึงคอเลสเตอรอลที่มีเกณฑ์ว่าจะสูงมากขึ้นนะคะ และยังมีปัญหาสายตาที่จะมีเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยอีกค่ะ ราศีธนูนะคะ ในส่วนของราศีธนูเนี่ยต้องบอกว่าเวลาเจ็บป่วยอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะอย่าขี้เกียจที่จะกินยานะคะ หรือว่าไปหาหมอ จะบอกว่าจากอาการที่มันเบาๆเนี่ยมันจะทำให้หนักขึ้นได้หากเราไม่กินยาเพื่อป้องกันตั้งแต่แรกนะคะ จะมีอาการปวดขาปวดเข่าเล็กๆน้อยๆค่ะ จะมีปวดหัวเพิ่มขึ้นมาด้วยเนาะเหมือนแบบเราใช้ความคิดเยอะจนเกินไป หรือว่าอาการจะคล้ายๆไมเกรนนิดนึงอะค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ถึงขั้นของไมเกรนค่ะ ต่อไปนะคะ ชาวราศีมกรหรือว่าราศีมังกรค่ะ อันนี้จะพิเศษกว่าราศีอื่นๆนิดนึงเนอะเนื่องจากว่าให้ระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้สูงอายุในบ้านก็ให้ระวังสุขภาพของพวกท่านสักนิดนึงนะคะ ยังมีอาการปวดหัวเป็นไมเกรนหรือว่าปวดกระบอกตาเวลาที่เราใช้สายตาเยอะมากจนเกินไปนะคะ ปัญหาสายตาก็จะมีเพิ่มมากขึ้นตามมาเช่นเดียวกันค่ะ ก็สั้นขึ้นยาวขึ้นเอียงขึ้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีปวดกล้ามเนื้อขาหรือว่าปวดตามลำตัวค่ะ ต่อมาเป็นราศีกุมนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ก็จะมีความเครียดสะสมเนาะความเครียดสะสมเนี้ยอาจจะทำให้เรารู้สึกอยากกินของหวานหรืออาหารรสจัด เพราะฉะนั้นเนี่ยควรลดทานหวานแล้วก็ทานเค็มก็คือกินอาหารรสชาติกลางๆนะคะ อย่าจัดมากจนเกินไป เพราะว่าหวานเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้น้ำตาลในเลือดอะสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ ทานเค็มมากเกินไปก็จะทำให้เหมือนเราบวมน้ำอะตัวบวมขึ้นหรือว่าอ้วนขึ้นนั่นเองอะค่ะ แต่มันไม่ใช่เป็นการอ้วนเพราะว่าไขมัน แต่เป็นอ้วนเพราะว่าเราทานเค็มแล้วร่างกายมันต้องการน้ำมากกว่าปกติ มันจะทำให้บวมน้ำได้ค่ะ สำหรับราศีสุดท้ายนะคะ ราศีมีน สิ่งที่ต้องระวังเลยเนี่ยก็คือความเครียดสะสมนอนไม่หลับนะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆชาวราศีกุมเลยที่แบบเครียดแล้วก็ทานหวาน ในช่วงเนี้ยก็คือให้เช็คน้ำตาลในเลือดให้ดีนะคะ มันมีเกณฑ์ว่ามันจะสูงขึ้น แล้วก็น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ สองถึงสาม โลค่ะสำหรับคนสูงอายุอ่ะให้ระวังนิดนึงควบคุมความหวานมีเกณฑ์ที่จะเป็นเบาหวานได้นะคะ แล้วก็ระวังนิดนึงสำหรับสาวๆนะคะ จะมีเกณฑ์ปวดประจำเดือนมากกว่าปกติด้วยค่ะสำหรับหนุ่มๆละกันเนาะเช็คสุขภาพเท้าของท่านให้ดีนะคะ ระวังว่าเท้าจะมีกลิ่นได้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับสุขภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของ สิบสอง ราศีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ชอบไหม แต่แม่หมอขอฝากไว้นิดนึงนะคะ มันคือการดูดวงแบบ general เนาะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ก็ดูไว้เป็นแนวทางแล้วก็เพื่อป้องกันละกันนะคะสำหรับคนที่ชอบหรือว่าติดใจอยากรู้ลึกรู้มากกว่านี้เนี่ย ก็สามารถติดตามaดวงได้ที่แอปพลิเคชันaดวงนะคะ ในนั้นเนี่ยก็จะเจอพ่อหมอแม่หมอท่านอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ รวมถึงแม่หมอไมเทิลด้วยนะคะ ก็สามารถตามไปดูดวงกันได้ค่ะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยค่ะ และสำหรับใครที่ถูกใจคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กัน แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้ Channel ช่องaดวงได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
แก หึ กูว่าไพ่ประจำวันแอปเนี้ยแม่นมากเลยเว้ย
เฮ้ยไหนลองดูดิ แอปนี้ปะ
เออ
ไหนดูสิ ฉันเปิดแล้วนะ ฉันได้ไพ่ King of Swords ว่ะแก เขาบอกว่าเจ้านายอ่ะจะเพ่งเล็งอ่ะ
อืม แก บอสเรียก
สวยละ
เชิญนั่งเลย
ขอบคุณค่ะ
ผมตรวจดูงานดูแล้วนะ ทำงานยังไงเนี่ย ทำงานยังไงเนี่ย มันผิดหมดเลยอ่ะ ไป ไปแก้มาด้วย
ฉันได้ไพ่ King of Swords ว่ะแก เขาบอกว่าเจ้านายอ่ะจะเพ่งเล็งอ่ะ